สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่มาดูใหม่ก็กด ดูย้อนหลังได้นะครับคลิปนี้ นะครับคุยกันหลังหวยออกนะครับว่ามันถูกอย่างไรผิดอย่างไร ก็ อันนี้ผมลงให้ท่านสมาชิกดูเมื่อก่อนหวยออก5วันนะ5วันหรือ4วันนั่นแหละประมาณนี้แหละนะตั้งแต่สูตรที่1นะครับสูตรที่2สูตรที่3คือณตอนนี้ก็คืออยู่ใน3สูตรนั่นแหละว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนผิดอะไรยังไงก็เดี๋ยวดูติดตามถ่ายคลิปก็แล้วกันเดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ ผมจะอธิบายท่านสมาชิกว่า งวดที่แล้วนะครับก็คือตัวนี้ นะ สูตรที่2เนี่ย สูตรที่1ไม่เข้านะครับบอกตรงๆเลยเนี่ยดูเอาเนี่ย12สูตรก็จริงแต่ไม่เข้าเลย แต่ยังไงก็ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรก็ต้องทำต่อนะครับก็เดี๋ยวมาเทียบชนอีกทีหนึ่ง มันมีนี่แหละก็บอกได้ไงสูตรเนี่ยมันมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดแต่ก่อนสูตรนี้เข้า4 5 5 4สูตรงวดนี้เนี่ยเห็นไหม33เนี่ย มันออก32นะ เนี่ย4ชุดเองนะครับก็คือผมเน้นที่เนี่ยเน้นที่เลข3เนี่ย33 34เนี่ย44เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยก็43เนี่ย แต่สุดท้ายหวยออก32นะ นี่ เนี่ยเลขล่างออก32นะครับ ส่วนเลขบน นะครับเลขบนมาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3นะเข้านะครับเข้านะ ท่านสมาชิกดูดีๆนะครับ ท่านใดที่เคยดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับนี่เนี่ยไงเลข5นะครับผมเขียนไว้ตรงนี้ตัวเริ่มเทิมเลย เลข5เนี่ยผมเขียนว่าหลักร้อย แล้วก็ผมทำสอนซีมาอย่างเงี้ยว่าให้จับใส่ตัวไหนก็ได้ ก็มี เราก็มี36นั่นแหละสมมติว่า536มันก็ได้แค่ตัวกลับเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ตรงต้องขออภัยด้วยถ้ามันไงเลขมันได้มาอย่างนี้ผมก็จะจับอย่างนี้นะครับ อย่าเอาตรงๆก็ไม่ได้ฉะนั้นท่านสมาชิก เห็นแล้ว ก็อยากให้กลับตัวเอาเองนะ มันฟันธงไม่ได้มันเอาตรงๆไม่ได้นะครับผมบอกว่าเลข3ตัวมันยากยากมากนะแต่2ตัวมันก็ยังโอเคอยู่นะครับคือ สูตรที่3เนี่ยนะครับสูตรที่3เนี่ย คือ9ชุดก็จริงแต่ผมเนี่ยผมเน้นให้ท่านสมาชิกดูดีๆนะผมเน้นให้ที่6ชุดนะวงกลมสีแดงอ่ะ เห็นไหมครับ นี่เนี่ยผมวงกลมไปแบบเนี้ย6ชุดนะครับใน9ชุดผมตัด15ออก25ออก35ออกนะครับ มันก็จะเหลือ16 17 26 27แล้วก็36 37นะครับ เนี่ยชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะเลขหลักร้อยอยู่ที่เลข5เนี่ยผมเขียนไว้อย่างนี้ นะครับ ส่วน สูตรที่2เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ยังเข้าอยู่ทำต่อนะครับทำต่อทั้งหมดแหละเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวดูอีกทีว่า3สูตรเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะได้เลขยังไงอะไรแบบไหนเดี๋ยวก็มาดูอีกอย่างนี้แหละครับดูแบบนี้แหละ นะ ตอนนี้ ก่อนที่จะอันนั้นน่ะผมจะมาให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายๆมาดูเลขล่าง เนี่ยเห็นไหม ท่านสมาชิกก็ต้อง ก็ หลายงวดแล้วครับ12 13งวดเนี่ย คือผม คลิปก่อนหน้านี้ผมก็พูดชัดเจนแล้วแหละว่าเลขบนมันดับบ้างไม่ดับบ้างก็งวดที่แล้วเนี่ยดับ4แต่ออก94เห็นไหม งวดเมื่อกี้นี้เนี่ย16มีนาที่ผ่านมาเนี่ยดับ3แต่สุดท้ายออก63เห็นไหมผมบอกว่าเลขตัวนี้เนี่ย เลขตัวนี้เนี่ย คือถ้าไม่ดับคือเด่นไปเลยอ่ะ จะอยู่หลักร้อยหลักสิบ อยู่ใน3ตัวนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเอา1 เมษา เอา6บวก3เท่ากับ9นะครับเนี่ยงวดหน้า ดับ9นะครับงวดหน้าแต่ถ้าไม่ดับก็จะเป็นเลข9เลยก็เดี๋ยวมาดูอีก2ตัวบนอีกทีหนึ่งนะครับ มาดู2ตัวบนสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะมันมีเลข9ไหมฉะนั้นถ้าชนดับเมื่อกี้นี่ชนดับนะ ผมพูดอยู่นะผมบอกมันชนดับนะเลข3นะชนดับอ่ะผมบอกว่าไม่ต้องดับไง แต่สูตรดับก็ต้องทำอย่างนี้นะดูเอาตอนนี้ ส่วนเลขล่าง งวดตะกี้นี่มันออก5 4 4 5บวก4ได้9 9ดับ9นะครับดับนะอันนี้โอเค เนี่ยมันออก3 2เนี่ยนะครับฉะนั้นงวดต่อไปนี้ก็3บวก2ได้5นะครับ ดับ5นะครับงวดหน้าเลข5ไม่มีใน2ตัวล่างเลย นะครับงวดหน้า ล่างเนี่ยดับยาวมากเลยเดี๋ยวนะ1 2 3 4 14งวด ดับแค่4ไม่ดับแค่4ที่เหลือดับเรียบนะครับดับมากนะแต่ไม่แน่ใจงวดหน้าอาจจะไม่ดับก็ได้นะแต่ต้องไปดูอีกสูตรล่างอีกทีหนึ่งว่ามีไหม เลข5สูตรบนมีไหมเลข9ถ้าชนน่ะ ก็คือ พยายามเอาเลขดับตัดเพราะว่าเลขมัน6ชุด9ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ดับก็เด่นไปเลยอ่ะคือเป็นเลขวิ่งเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้ท่านใดที่มีทุนเนี่ยวิ่ง3นะถ้าท่านใดที่เชื่อว่าเลขดับมันไม่ดับแต่ผมก็พูดนะผมพูดว่าไม่ดับนะงวดนี้อย่าเพิ่งดับนะเพราะเลขบนเนี่ยมันดับยากมาก ดับน้อยนะครับใน10งวดดับแค่8งวดเอง ใน12งวดอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้เลขล่างแต่เลขล่างดับเยอะนะ ดับแน่ๆเมื่อกี้นี้ดับอีกแล้วเนี่ยดับ9ใช่ไหมออก ตอนที่มันออก54ดับ9นี่เนี่ยแต่ออก32ใช่ไหมดับไปแล้วเนี่ย ก็ถามว่างวดหน้าดับ5ไหมก็ดูอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับคุยไม่เยอะนะครับเพราะว่า อันนี้คุยกันแล้วหวยออกเดี๋ยวท่านใดที่สนใจก็ติดตามกดกระดิ่งไว้นะ เดี๋ยวผมลงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงอันนี้ให้ ลง งวดถัดไปนะครับงวดถัดไปเดือนเมษาเนี่ย1 เมษาเนี่ยนะครับตอนนี้เรื่องเลขล่างนะครับ เลขล่าง ผมขออภัยท่านสมาชิกด้วยนะครับ เลขล่าง มันเข้าแหละ เข้า32ตรงๆเลย นะครับ เข้าแต่ว่าผมไม่ได้ลง นะ ผมไม่ได้ลงนะอันนี้บอกตรงๆเลยไม่ได้ลงแต่ผมทำก็คือนี้แหละครับนี่มันเป็นศูนย์ใหม่ไง ผมก็บอกท่านสมาชิกตลอดเวลาว่าถ้าผมทำสูตรใหม่อะไรที่มันเข้ามาเนี่ยก็คือเข้านะครับสูตรที่เนี่ย1งวด2งวด3งวดนะครับเข้า3งวดซ้อนงวดที่4เนี่ยเข้านะครับนี่ดูเอา เข้านะครับ เข้า แต่ผมไม่ได้ลงแต่ สมาชิกทางไลน์ ทาง Messenger ไอ้ทางแชท ผมส่งให้อยู่นะครับท่านใดที่ถามท่านใดที่แชทมาผมก็ส่งให้อยู่ มันจะมี2สูตรนะครับสูตรล่างเนี่ยมันจะมีสูตรนี้ สูตรนี้ก็ในอนาคตก็เข้างวดนี้ก็เข้าเหมือนกันแต่เข้าตัวกลับของสูตรนี้นะ สูตรนี้เข้าตัวกลับเรื่องของเรื่องก็คือมันไปชนกับตัวนี้ นี่นะครับ มันไปชนกับตัวนี้ ไอ้32เนี่ย แล้วก็23เนี่ยเห็นไหม ก็คือเข้า ถามว่า ท่านสมาชิกในช่อง YouTube ไม่ถูก แน่นอนนะครับแต่ว่าตัวผมเองผมถูกอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับอันนี้มันพึงได้1 2 3อันนี้งวดที่4นะครับนี่งวดที่4เอางวดที่5ว่ากันไป นะครับดูเอาก็ได้นะครับผมทำเสร็จแล้วนี่ นะขออภัยท่านสมาชิกผมไม่กล้าลงเพราะว่ามันสูตรใหม่ไงมัน3งวดเองผมไม่กล้าลงตอนนี้กล้าลงแล้ว ต่อไปนี้ก็ท่านสมาชิกก็ดูเอานี่นะครับ อันนี้เก่านี่เก่าของงวด16มีนานะตัวนี้ กับเนี่ยตัวใหม่กับตัวนี้2สูตรเนี่ย มันเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเหมือนเดิม เลขมันชนกันเป๊ะเลย ฉะนั้นตรงไหนที่ชน งวดที่แล้วชน32 23ใช่ไหมครับนี่23อันนี้ก็23แล้วก็อันนี้32สูตรตัวนี้เนี่ย สูตรนี้เนี่ยมันจะกลับตัวอัตโนมัติเลยเป็น6ชุดนะครับ6ชุดนะงวดนี้ตัดไม่ได้สูตรนี้ตัดไม่ได้แต่สูตรนี้ตัดได้ นะครับสูตรนี้ตัดได้สมมติว่าสูตรนี้ ดูก็จะมี4 5นี่แหละครับเนี่ยชนกัน นะครับ3 5ชนกันนะครับ สูตรนี้ไม่มี26ไม่มี36ก็ตัด26 36ออกนะครับเท่านั้นเอง นะง่ายๆอ่ะดูประมาณนี้ก่อน ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ลืม ติดตามไว้ก็แล้วกันนะ กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวผมว่างเมื่อไรผมลงให้รายละเอียดเลยนะว่าใช้งานได้ตัวไหนอะไรยังไงนะ ใช้งานได้หรือไม่ได้ เลขบนนะครับเลขบนมันจะมี เหมือนกัน นะครับมีเหมือนกัน เลขบนก็เป็นอันนี้แหละ ไอ้63นะครับ63อ่ะ นะครับ แต่ สูตรนี้ยังไม่ได้ทำนะครับสูตรเนี้ย สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ยังไม่ได้ทำนะให้ดูก่อนเดี๋ยวผมทำแล้วผมจะลงให้ดู แล้วมาเทียบกับสูตรใหม่ที่ว่าเนี่ย ก็เข้าเหมือนกันเมื่อกี้นี้เข้าแต่สูตรใหม่เนี่ยมันจะเป็น3ชุดเอง นะครับ3ชุด สูตรใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ งวดที่แล้ว นะ สูตรนี้เนี่ยงวดที่แล้วได้63 73 83นะครับแต่งวดนี้ได้17 27 37อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาเทียบกับสูตรนี้นะครับมาเทียบกับ3สูตรนี้มามีไหม17 27 37นั่นแหละถ้ามีก็นั่นแหละครับ ประมาณนั้น เอาคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับติดตามดูกันแล้วกัน ทั้งไลน์ส่วนตัวท่านใดที่มีไลน์ผมก็แชทถามได้นะครับถามได้นะ แต่ผมจะทำคลิปแบบเป็นน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่ต้องยาวมาก และก็ไม่ทำซ้ำๆนะครับก็สูตรเดิมนะครับสูตรเดิมแล้วก็3สูตรสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นี่แหละ ถ้ามีสูตรใหม่เพิ่มเติมผมก็จะแนะนำว่าเมื่อตะกี้นี้นะครับผมแนะนำว่าสูตรนี้มันเข้า ก็ถามว่าท่านสมาชิกในช่องถูกไหมไอ้3663เนี่ยอันนั้นก็แล้วแต่นะครับไม่ถูกกับผมก็เน้นให้6ชุดอะนะครับสูตรที่3อะ ก็คลิปเมื่อตะกี้นี้ก่อนหวยออกเนี่ยผมก็พูดว่า งวดนี้เลขมันไม่ชนฉะนั้นให้ท่านสมาชิกเลือกเอา เลือกสูตร ที่1หรือสูตรที่2หรือสูตรที่3ฉะนั้นสูตรที่3ผมก็วงกลมไปให้ ทั้งหมด9ชุดใช่ไหม แล้วผมวงกลมให้6ชุดอ่ะ ก็คือมันเข้าตัวกลับมาแล้ว3663อ่ะนะครับอ่ะประมาณนี้ จบข่าวครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี อยากดูก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับนี่แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวดูเลขดับก่อน นี่แหละอนาคตข้างหน้าอันนี้ ในอดีต เมื่องวดที่แล้วนี่สองชุดนี้ดูเอา แคปหน้าจอแล้วก็ซูมดูนะครับว่าจริงไม่จริง นะครับ ที่แน่ๆก็สูตรนี้แหละ ติดตามสูตรนี้ก็แล้วกัน สูตร1 2 3เนี่ยนะสูตรที่1สูตรที่2เนี่ย สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เนี่ยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคจบ